นะครับผมมีปืนอัพเลเวล7 2กระบอกครับผมมี XM8 อัพเลเวล7นะครับผม1กระบอกนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านนะผมซีเลงสโตร์นะครับน้องๆฮะก็วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนก็ใครที่อยากได้โค้ดครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมก็ไปก่อนจะไปดูนะพี่ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนโอเคนะฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้นะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดนะผมสำหรับโค้ดนะครับผมก็โค้ดวันอันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นโค้ดนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีอีกหนึ่งโค้ดนะครับผมก็จะเป็นโค้ดนี้นะครับน้องๆก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับน้องๆฮะน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์กันด้วยละกันนะทุกคนพี่ก็เท่านี้เลยนะครับน้องๆฮะพี่ก็คือพี่สามารถจัดได้เลยนะทุกคนนะครับผมก็รีบๆไปรับกันนะครับทุกคนโอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะพี่จะพาทุกคนนะผมมาจัดเป็นเซตบูล็อกนะครับทุกคนนี่ฮะเซตบูล็อกครับผมมาดูกันว่ามันจะยังไงทุกคน เรียบร้อยนะทุกคนก็นี่ครับผมจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้น้องได้ดูกันนะครับผมไปดูพร้อมกันนะครับไป โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็นี่ครับผมจะเป็น เซตนะครับผมของบูล็อกนะครับทุกคนก็ จะเป็นเสื้อบูล็อกนะครับผมกางเกงเป็นกางเกงแบบเซิงไฮไลท์นะทุกคนแล้วก็จะมีหมัดไฟนะครับผมมีหัวเป็นหัวของดาบพิฆาตอสูรนะทุกคนนี่แต่งแบบเท่ๆเลยครับทุกคนที่แบบว่าน้องๆชอบกันนะครับผมมีปืนอัพเลเวล7 2กระบอกครับผมมี XM8 อัพเลเวล7นะครับผม1กระบอกนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น ไอซองยาวนะครับซองเขียวอัพเลเวล7อีก1กระบอกนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ ยังไงนะผมพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีท่าอื่นๆอีกนะครับทุกคน นี่ฮะ ประมาณนี้ครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามนะผมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับพิกัดนะผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับน้องๆฮะก็โอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมพี่ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคนขอตัวไปแอคก่อนแล้วกันเนาะ